ตำบลหนองกลับนะคะ แล้วก็นำมาด้วยขบวนที่สี่หมู่ที่สามตำบลหนองบัวค่ะ ได้เลยนะคะ วันนี้เรามีถนนคนเดินวัดหนองกลับด้วยนะคะ มาจากค่ะขบวนที่หกนะคะ เราจะหมู่ที่สองที่เก้านะคะ หมู่ที่สี่ตำบลหนองกลับขบวนที่สิบหมู่ที่เก้าตำบลหนองบัว หมู่ที่สิบเอ็ดแล้วก็ขบวนที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหมู่ที่สิบสามตำบลหนองกลับกลับนะคะ แล้วก็ขบวนสุดท้ายนะคะ คือขบวนที่สิบห้าหมู่สิบ
ครับได้มีกระทงมาจำหน่ายไว้ให้กับ พี่น้องนะครับที่ไม่ได้เตรียมกระทงกันมานะครับใน
ไปกราบไหว้นะคะ วิหารหลวงพ่อเดิมได้เลยไปขอพรกันแล้วก็วิหารนะคะก็คือทางด้าน เรานะคะสามารถไปจับจอง น่าจะอยู่ตรงสระโอวัลตินค่ะแต่เรา
ขบวนที่สี่อยู่นู่นเลย ถนนใหญ่
ยินเสียงชัดมากเลยสระโอวัลตินแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ แก้มยุ้ยนะฮะเพราะว่าแก้มแกยุ้ยนะฮะแกอัธยาศัยดีนะครับ นะฮะ นึงมีครั้งเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ ระหว่างหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะ
ครับโดย ไม่มีกระทงนะครับเรียนเชิญเลยนะครับก็นะฮะไปซื้อหานะครับแล้วก็ไปลอย ครับแล้วก็ถนนคนเดินนะครับถนนคนเดินนะฮะก็เป็นที่เคารพสักการะบูชามานานเลยมากทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ คุณหนองบัวของเรานะคะ ก็รู้จักแน่นอนค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะไปชิมทั้งสวยแล้วก็หล่อด้วยนะคะ
อืม ครับสำหรับเราสองคนนะครับก็
ค่ะ
ต้อง
กับบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนะคะ วันนี้คาดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าฝนจะตกลงมาขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคนต้นอ๋อตอนนี้คือสวยมากๆฮะสวยทุกคนเลยนะครับ ทั้ง สิบห้า คนสวยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวอีก ลำดับต่อไปครับจากหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองกลับครับนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านนายณรงค์จุ้ยโตครับ
แพ้สาวที่ใดในโลกนะคะ
ใช่แล้วครับ
สวยทุกคนนะคะ ลูกหลานชาวอำเภอหนองบัวของเรานี่เองค่ะ
หมายเลขต่อไปสาวชนพรน้อยคงอายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหนองบัวครับ สามปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนหนองบัว
เพณีอันดีงามของชาวไทย ซึ่งถือปฏิบัติสืบทอดตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีจนถึงปัจจุบัน
ครับผมงานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนครับความสามัคคีภายในหมู่บ้านนะครับปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่สวย
เขาพระอยู่ในท้องถิ่นเขาว่ามีหินและหินสีชมพู มามีหินสีชมพู น้ำใสไหลมาจากเขาสูงเออสะดุ้งหนาวใจ หมู่มาช้านั้นมาแวกว่าย หมู่มาช้านั้นมาแวกว่ายหนาวรักหนาวใจไม่มีคู่ครอบเคียง ตามใจเชิญให้ไปดู เขาพระอยู่ในท้องถิ่นคารวะเขาพระอยู่ในท้องถิ่นเขาว่ามีหินและหินสีชมพู ชุมชนกันค่ะ
ครับผมและในลำดับต่อไปครับหมู่ที่สิบสองตำบลหนองกลับครับน้องสปายนางสาวกัญญาณัฐจันทรอายุสิบ และลำดับสุดท้ายครับหมู่ที่สิบสามตำบลหนองกลับครับน้องออมออมนางสาวกฤตพรสมบุญนาอายุสิบเจ็ดปีครับปัจจุบันไม่น่าเชื่อครับ
นี่ขนาด นัดซ้อมกันแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะเดินคนละไม่กี่รอบแต่น้องสามารถทำได้ดีนะคะแสดงความสามารถนะคะมีความมั่นใจนะคะ
ครับผม
ตั้งไมค์กลางเวทีเลยค่ะ
ลอยกระทง ลอยทุกข์ ลอยโศก รับโชคใหม่ สืบสานประเพณีไทย อนุรักษ์ไว้ให้ยั่งยืน สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชาลิสาเอี่ยมกระจ่าง หนองบัวเทพวิทยาคมค่ะ โรงเรียนของเรามุ่งมั่นพัฒนาการทักษะทางวิชาการ และสร้างความสุขในการเรียนรู้ มาร่วมกันพัฒนาตัวเองให้ไป
อ่า พูดสดๆร้อนๆไม่มี pattern นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญซองคำถามเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าน้อง น้องจะใช้วัสดุอะไรในการทำอีกรอบนะครับหากน้องสามารถออกแบบกระทงแบบรักโลกได้น้องจะใช้วัสดุอะไรในการทำครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าให้ออกแบบกระทงแบบรักโลก ดิฉันจะใช้วัสดุจากธรรมชาติ และสามารถรีไซเคิลได้ ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ เช่น ใบตอง กล้วย และกระดาษแข็งรีไซเคิลค่ะ ใช้กาวและสีจากธรรมชาติ เน้นวิธีการประดิษฐ์ที่เรียบง่าย เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นไงฮะอายุสิบสองปีฮะ ครับผมลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ท่านค่ะ
ขยับมาด้านด้านซ้ายนิดหนึ่งครับอ่าโอเคครับ
อ่า อ่า
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องโรสนะครับเด็กหญิงชาลิสาเอี่ยมกระจ่างนะครับนางนพมาศโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมครับ
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Tayana Salongye. My nickname, Anna. I'm from Nongbua School in grade ten. My dear director is Doctor Bancha Wongsu.
อ่ามาเป็นภาษาอังกฤษนะไปนะคะ
อ่าเป็นไงฮะ ยกใช่แล้วครับแล้วแต่ดวงเลยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการแสดงความสามารถนะคะปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามนะคะ คำถามจะเป็นอย่างไร
ฟังคำถามนะครับ น้องคิดว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำคัญอย่างไรต่องานประเพณีลอยกระทง น้องคิดว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำคัญอย่างไรต่อการจัดงานประเพณีลอยกระทงครับ
นิดหนึ่งค่ะ
ครับ
ยังแนะนำตัวไม่จบเมื่อกี้ภาคภาษาอังกฤษเออ
อ๋อ ขออภัยครับขออภัยครับ
เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญน้องอีกครั้ง
เห็นน้องเงียบ ขออภัยนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะแนะนำ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทยานาสลวิเย ชื่อเล่น แอนนา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนหนองบัว ผู้อำนวยการโรงเรียน ดรบัญชาวงศ์ซื่อคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดประเพณีลอยกระทงค่ะ เนื่องจากทุกปีเราจะประสบภาวะน้ำเสียจากการที่กระทงไม่ย่อยสลาย ดิฉันอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมอนุรักษ์ โดยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อไม่ให้เกิดน้ำเสียในปีนี้และทุกๆปี ขอบคุณค่ะ
ครับโอกาสนี้นะครับขอเอ่อเรียนเชิญนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับสารวัตรกำนันหรือว่าแม่บ้านนะครับแต่ละชุมชนนะครับ